มาครับสวัสดีครับอยู่ด้วยกับเซียนไปหมด นี่วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับมันเป็นอ่าต้องบอกกันว่ามันเป็นเบาะรองนั่งของมอเตอร์ไซค์นะมันเป็นเบาะรองนั่งแบบนี้ อ่าที่มันเป็นเจลอ่ะนะฮะอ่าตัวนี้ผมสั่งใน TikTok มานะครับสั่งใน TikTok มาในราคาสองร้อยนิดๆนะถือว่าราคาดีเลยนะสั่งใน TikTok มา มาก่อนอื่นมาแกะดูกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง เรื่องน้ำหนักครับแหมที่แรกผมคิดไว้ว่ามันจะคงจะหนักพอสมควรนะ แต่ผิดคาดครับน้ำหนักมันเบามากคุณผู้ชมนี่เห็นไหมน้ำหนักมันเบามากนี่ น้ำหนักมันเบามากฮะทีแรกเนี่ย ผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ผมใช้ตัวนี้นี่เห็นไหม ผมใช้ตัวนี้ ซึ่งมารองนั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่โอเคเอาซะเลยมันไม่โอเคเอาซะเลย ทิ้งไปเลยนะนี่มาตัวนี้มาแกะดูกันเลย ปึ๊บ มาดูหน้าตาไปพร้อมๆกัน ที่ชอบคือน้ำหนักเบามากเบามากน้ำหนักมันเบาจริงๆฮะ มาดูหน้าตามันหน่อยมันเป็นเจลยังไงจริงๆแล้วมันเป็นเจลเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะหนักนะแต่มันก็ผิดคาดพอสมควร มีสายรัดให้แบบนี้ นี่ สายรัดให้แบบนี้ นะสองเส้น นี่ส่วนหน้าตาเจ้าพระเอกมัน นี่มันเป็นมันมีอยู่แค่นี้เองฮะนี่เห็นไหม นี่ นิ่มๆนะหน้าตานิ่มๆ ที่ชอบคือน้ำหนักมันเบามากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูที่ขนาดมันก่อนครับมาดูที่ขนาดมันก่อนว่าตัวเนี้ยมันขนาดเท่าไหร่ก่อนอื่นมาวัดขนาดกันดูก่อนฮะ นี่มาปึ๊บนี่ความยาว ความยาวนี่ครับอยู่ที่ประมาณสามสิบสามเซน นะ ความกว้าง สามสิบเอ็ดนะตัวนี้ถูกใจที่น้ำหนักมันเบามากฮะแล้วตัวนี้เห็นไหมนี่มันมีการลื่นแบบนี้ด้วย นะมันมีการลื่นเวลาวางเข้าไปแบบนี้ มันก็ถือว่าดูดเลยนะครับนี่เห็นไหม วางแบบนี้ถือว่าดูดเลย นะแล้วก็ขยับเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ถือว่าดีมากครับ นี่ที่สำคัญมันเบาครับชอบจริงๆตรงที่มันเบานี่แหละเดี๋ยวไปดูกันว่าเวลาไปติดเบาะเนี่ยมันจะใส่ยังไงนี่มันจะมีอ่าตะขอเกี่ยวอยู่สองข้าง ขอเกี่ยวมันเป็นแบบนี้ นะเกี่ยวเข้าไปแบบนี้ปึ้งหนึ่งข้าง อ่าแล้วก็เราก็เกี่ยวไปอีกข้างหนึ่ง ปั๊บแบบนี้อีกอันหนึ่งฮะเหมือนกันเป๊ะเลย นะ เกี่ยวข้างนี้ นี่มันมีรูให้แบบนี้ปึ้งเข้าไปแบบนี้ แล้วไปเกี่ยวกับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะยืดสักหน่อยปึ๊บ ปึ๊บยืดให้สุดเลยเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตรงเบาะกัน ปึ๊บยืดให้สุด ปั๊บแบบนี้ เกี่ยวเข้าไปปึ้งมันก็จะได้รูปทรงนี้มาเอาสวมเข้าไปแบบนี้ฮะ นี่ ปั๊บ สวมเข้าไปแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บอ่า มันจะมีช่วงเบาะที่มันใหญ่ก็คือตรงกลางเบาะตรงนี้ครับมันจะมันจะแน่นหน่อย อ่ะ ใส่เข้าไป แบบนี้ ปึ๊บแล้วเราก็ปรับให้มันพอดีซะ นะ อ่าตรงนี้มันปรับได้ปรับตัวสายรัดมันให้พอดีอ่ะนี่สายรัดเนี่ยตรงอ่าด้านล่างนี่มันจะต้องรัดเยอะหน่อยนะ แบบนี้ ตรงนี้มันจะยันยานหน่อย อ่าลองปิดเบาะสิ ปิดเบาะลงไป ปั๊บโอ้โหกำลังดี อ่าปิดเบาะได้ใส่แล้วตอนรัดหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมนี่จะเห็นสายรัดตรงนี้นิดนึง นะ ก็ไม่หนามากนะผมว่ามันมันไม่หนามากกำลังดีเลยครับ นี่ เดี๋ยวต้องลองนั่งดูครับว่าหน้าตามันเป็นแบบเนี้ยเวลาเรานั่งแล้วมันจะรู้สึกยังไงลองนั่งดู ปึ๊บ เต็มก้นหรือเปล่าปั๊บ อืม ถือว่านิ่มครับนิ่มแต่ว่าไม่ค่อยย้วยเท่าไหร่ มันไม่ย้วยนะมันนิ่มแบบ มันนิ่มแบบไม่ใช่เจลครับคุณผู้ชมตัวนี้มันนิ่มแบบไม่ใช่เจลนะ มันไม่เหมือนเจลครับถ้าเจลมันจะคืนตัวอีกอย่างนึงมันเหมือนเป็นอ่า ตัวนี้วัสดุด้านในเหมือนจะเป็นเหมือนเป็นโฟมครับ นี่วัสดุเหมือนเป็นโฟมแต่ก็ นิ่มใช้ได้ฮะเห็นไหมใส่ออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับนี่ ว่าใช้ได้ครับสำคัญน้ำหนักเบามากครับตัวนี้ ผมชอบที่น้ำหนักมันเบามากครับ อ่ะลองเปิดดูใต้เบาะครับ นี่เห็นไหม ใต้เบาะเป็นแบบนี้ ปรับสายได้นะ นี่แบบนี้ โอ้โห